สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 9 เดือนพฤษภาคมสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยครับ VT Market กับ PROMOTION ใหม่ใครสนใจ PROMOTION ดีๆนะครับจากออสเตรเลียสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Forex for You เทรดสุดปังรับทริปสุดฟินในวันนี้ ใครอยากจะบินไปต่างประเทศฟรีกับ Forex for You นะครับสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ Line ID ด้านล่างหรือว่าจะแอดไลน์เข้าหาเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีเลยครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปานะครับดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สร่วงลงกว่า 200 จุดในช่วงเช้าวันนี้ เนื่องจากนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ขณะเดียวกันนักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนเมษายนของสหรัฐในวันพุธนี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้แนวโน้มเงินเฟ้อของสหรัฐครับ นายมาร์คแซนดี้หัวหน้านักวิเคราะห์ของบริษัท Moody Analytics คาดการณ์ว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะยังคงผันผวนอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์นี้ หลังจากที่ตลาดทรุดตัวลงอย่างหนักในสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะเดียวกันคาดว่านักลงทุนจะจับตาดูตัวเลขเงินเฟ้อและความเคลื่อนไหวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอย่างใกล้ชิดครับ กระทรวงแรงงานสหรัฐมีกำหนดเผยดัชนี CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคประจำเดือนเมษายนในวันพุธนี้ โดยข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นหนึ่งปัจจัยที่คณะกรรมการ ทางการเงินของสหรัฐนะครับใช้ ประกอบการตัดสินใจในการดำเนินนโยบายการเงิน ส่วนดัชนี CPI ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับพุ่งขึ้น 8.5% เมื่อเทียบแบบรายปี ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2524 และก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 8.4% ครับทีนี้นะครับนักลงทุนเรามาดูผลกระทบดีกว่าว่าตลาดเกิดความกลัวอะไรกันบ้าง เวลาที่นักลงทุนคาดหวังในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย เบื้องต้นเลยครับเปิดตลาดมาดอลลาร์ก็ยังคงแข็งค่าต่อเนื่องใกล้จะกลับขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ high เก่าแล้วนะครับส่วนยิว10 ปี มีการปรับตัวย่อลงมาเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังลงไม่ถึง low เก่าก่อนหน้า นั่นหมายความว่านี่เป็นเพียงแค่การย่อตัวตามหลักเทคนิคธรรมดาครับในขณะที่ดัชนีฟิวเจอร์สต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ ก็ยังคงปรับตัวทำ new low ต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่ในช่วงเช้า แล้วก็พาทุกท่านนะครับไปดูกันในส่วนของคริปโตเคอเรนซีครับนักลงทุน ในช่วงเวลาประมาณตอนเที่ยงคืนของวันที่ 9 นะฮะก็มีการขยับปรับตัวลงมาทำ low ใหม่ครับเหลืออยู่ประมาณ 33,712 ทางนักลงทุนถามว่าเอ๊ะคุณเขาแล้วแบบนี้เขาจะฟื้นหรือยังเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตราบใดก็ตามที่ตลาดยังคงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ย ดัชนีในตลาดหุ้นก็ดีคริปโตเคอเรนซีก็ดี รวมไปถึงราคาทองคำของเราด้วยนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะยังปรับตัวอ่อนค่าอยู่ครับทุกท่าน ปัจจุบันนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,879 นะครับทีนี้พอคนถามต่อเอ้าแล้วทำไมราคาน้ำมันมันมีการปรับตัวร่วงลงมาด้วยนะครับคุณในช่วงเช้าวันนี้มันมองได้2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือว่าอาจจะเป็นการปรับฐานตามหลักของเทคนิคอย่างที่2คือเป็นประเด็นในเรื่องของความวิตกกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยกำลังให้น้ำหนักว่าถ้าเฟดเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากจนเกินไปเดี๋ยวเศรษฐกิจในสหรัฐนะครับก็อาจจะเข้าสู่ recession หรือว่าสภาวะถดถอยก็ได้ซึ่งก็จะนำมาสู่นะครับความต้องการการใช้น้ำมันที่ลดน้อยลงราคาน้ำมันก็เลยมีการปรับตัวร่วงลงไปด้วยนี่คือทั้งหมดนะครับที่เรานำมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้ครับผมสวัสดีครับ